สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี Area สิบสี่ครับผม คลิปก่อนนะครับผม เบรกแล้ว เบรกจมเบรกหายนะครับผม ถอดมาเลื่อนครับ ถอดมาครับ เห็นไหมครับ ลูกยางมันขาดครับผม ลูกยางมันขาดนะครับผม ไม่ต้องไปซื้อปั๊มเบรกใหม่นะครับผม เราซื้อชุดซ่อมมา ลูกยางมันขาด นี่ขาดแล้ว มันเปื่อยครับผม เพราะมันแช่ในน้ำมันเบรกนะครับผม เนี่ยลูกยางมันขาดนะครับผม เวลาเบรกปุ๊บมันจะจมหายไป อันนี้ซื้อชุดนี้มาครับ ชุดซ่อม จะเปลี่ยนทั้งชุดเลยก็ได้ครับ หรือจะแกะเอาแค่ลูกยางตัวนี้ก็ได้ ได้ครับผม นี่เป็นของชุดซ่อมปั๊มโนวานะครับผม ชุดซ่อมครับผม ไม่ต้องซื้อปั๊มใหม่ครับผม ปั๊มไม่ได้เสียครับ ลูกยางเสีย ไงก็ฝากไว้ด้วยครับผมกับ Area สิบสี่ครับผม บ๊ายบาย